และวันนี้สภาผู้แทนราษฎรจะนัดประชุมนัดสุดท้ายก่อนปิดสมัยการประชุมด้วยรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้สำหรับกรอบการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติจะประชุม สี่ เดือนพัก สอง เดือนค่ะ สี่ เดือนนี้จะทำหน้าที่กลั่นกรองและให้ความเห็นชอบร่างกฎหมาย ส่วน สอง เดือนจะเปิดทางให้สสได้ลงพื้นที่ไปพบกับประชาชนค่ะ
สิบเก้า กันยายนนี้ปิดประชุมแล้วนะคะ จะไปเปิดอีกทีก็คือ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลย ท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตบอกว่าการลงพื้นที่ของสส แฝงไปด้วยการหาเสียงเตรียมพร้อมเลือกตั้ง เมื่อประกอบกับคำวินิจฉัยวาระ แปด ปีของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นสิ้นเดือนนี้แล้ว นี่อาจจะเป็นช่วงที่การเมืองกลับมาร้อนระอุขึ้นไปอีกนะคะ ติดตามกับคุณสวรักษ์วัฒนศิลป์ในการบ้านการเมืองค่ะ
เฟซบุ๊ก ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีหรือว่า พี มอก โพสต์คลิปนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาแบบมีนัยยะค่ะเพราะว่าใต้ภาพร่วมมือร่วมใจกันลงพื้นที่แก้ปัญหาน้ำท่วมมีแฮชแท็กค่ะว่ายังไงก็ไปทางเดียวกันแตกต่างแต่ไม่แตกแยกไม่ชัวร์ค่ะว่าที่สื่อสารนั้นหมายถึงประชาชนหรือว่าสามปอกันแน่แต่ถ้ารู้ผลวาระ แปด ปีแล้วปอประยุทธ์ได้ไปต่ออีก สอง ปีหรือจะหมายถึง สี่ ปีการเมืองร้อนระอุแน่นอนค่ะ หลังเปิดฉากกับดักด่านแรกระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลด้วยการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วตามด้วยด่านที่สองก็คือการยื่นตีความวาระ แปด ปีผู้นำฝ่ายค้านในสภาไม่ขอตอบค่ะว่าด่านต่อไปจะเป็นกับดักสามปอนั้นคืออะไรหมายถึงแรงต้านจากมวลชนหรือไม่แต่ประเมินสถานการณ์ให้ฟังค่ะว่าหลังมีคำวินิจฉัย แปด ปีหากพลเอกประยุทธ์กลับมาด้วยสถานะแค่รักษาการทางหนึ่งก็จะเดินหน้าเลือกตั้งนายกคนใหม่อีกทางหนึ่งก็ต้องเตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้งสถานการณ์ตามปฏิทินทางการเมืองได้แต่จะเร็วขึ้นไม่ใช่ปัญหาปัญหาอยู่ที่ว่าหากคำวินิจฉัยออกมารองรับให้อยู่ต่ออีกสองปีหรือรองรับไปถึงสี่ปีสองปอหรือว่าสามปอแฝงเจตนายื้อเวลาทอดเวลาเพื่ออยู่ในอำนาจแรงต้านจากมวลชนจะลุกลามบานปลายค่ะ
ถ้าประยุทธ์อยู่ต่อเนี่ย สิ่งที่เราห่วงที่สุดก็คือกลัวจะเกิดความขัดแย้งเกิดวิกฤตทางการเมือง เรากลัวตรงนั้น เรากลัวตรงนั้น เราเลยเป็นห่วงว่าถ้าประยุทธ์อยู่นะโดยไม่มีคำอธิบายเลยเนี่ย เช่น เมื่อได้รับโอกาสจากศาลรัฐธรรมนูญประยุทธ์ต้องประกาศว่าผมขออยู่ต่ออีกสามเดือน แล้วผมจะยุบสภาคืนอำนาจให้พี่น้องประชาชน อันนี้อาจจะปลดปล่อยกระแสต้านได้นะ ทุกคนก็เตรียมการเลือกตั้งไป แต่ถ้าคุณอยู่โดยที่คุณไม่พูดอะไรเนี่ยกะว่าอยู่อีกสองปีสี่ปีนะ กระแสต้านจะลุกลามมาก แล้วก็การต้านต่อต้านในยุคนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลงถนนอย่างเดียวนะ มันทำได้หลายรูปแบบมาก
ในขณะที่มวลชนก่อตัวขึ้นกลายเป็นแรงต้านสามปอหรือว่ารัฐบาลประกอบกับจังหวะปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนต่างลงพื้นที่พบปะประชาชนมีข้อสังเกตค่ะว่าฝ่ายรัฐบาลก็แก้ต่างฝ่ายค้านก็สุมไฟกันนั่นแหละค่ะลุกลามบานปลายแน่ยังไงก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันเอาไว้และก้าวให้พ้นไปจากประชุมเอเปกกันในเดือนพฤศจิกายนให้ได้เพราะหมายถึงหน้าตาชื่อเสียงของประเทศและล่าสุดค่ะ Facebook ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีโพสต์คลิปพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาหรือว่าหมายถึงสามปอนั่นแหละค่ะแบบมีนัยยะเพราะว่าใต้ภาพร่วมมือร่วมใจกันลงพื้นที่แก้ปัญหาน้ำท่วมมีแฮชแท็กค่ะว่ายังไงก็ไปด้วยกันไปทางเดียวกันแตกต่างแต่ไม่แตกแยกจะหมายถึงประชาชนหรือว่าหมายถึงสามปอก็ย่อมเป็นภาพสะท้อนเน้นย้ำให้ปรองดองสมานฉันท์กันค่ะ
มีถูกมีผิดกันทั้งนั้นหมดไม่มีใครที่จะทำถูกแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
เหตุการณ์เฉพาะหน้าอย่างน้ำท่วม
เพราะคนห้าหกสิบล้าน
ไม่ได้รอเฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะลงมือแก้ปัญหานะคะช่วยเหลือตัวเองรัฐบาลช่วยหรืออาจจะหมายถึงฝ่ายค้านหรือรวมไปถึงไม่เลือกฝ่ายก็ต้องช่วยกันล่ะค่ะนี่อาจเป็นสัญญาณทางการเมืองที่พัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นถ้าการเมืองพัฒนาแล้วร่วมมือร่วมใจกันสองปอในวันนี้ก็เช่นกันค่ะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์สั่งการช่วยเหลือน้ำท่วมวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงพื้นที่ครั้งที่สองในช่วงปฏิบัติการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมติดตามรายละเอียดกับคุณยานีไหว้ครูรายงานสดจากจังหวัดระยองค่ะ
ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมกำลังพลนะคะที่สนับสนุนช่วยเหลือสถานการณ์น้ำท่วมเป็นครั้งที่สองค่ะในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะส่วนวันนี้ก็มาลงพื้นที่ที่จังหวัดระยองนะคะพร้อมเยี่ยมผู้ประสบภัยและก็มอบของช่วยเหลือผู้ประสบภัยแต่ว่าครั้งก่อนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะพบนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดระยองค่ะเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประสบภัยพร้อมมอบสิ่งของช่วยเหลือค่ะจุดแรกก็ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเทศบาลตำบลทับมารับฟังรายงานสถานการณ์น้ำการบริหารจัดการน้ำและการช่วยเหลือโดยพลโท พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทหารเรือทัพภาคที่หนึ่งนะคะและกรมชลประทานก็รายงานค่ะซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ได้ย้ำให้ทุกหน่วยงานประสานงานการแก้ไขปัญหาเพื่อช่วยเหลือประชาชนค่ะทั้งนี้ยังกำชับข้อห่วงใยเรื่องโรคที่มากับน้ำอย่างโรคฉี่หนูค่ะรวมถึงการให้ความสำคัญในการสร้างความเข้าใจกับประชาชนในภาวะที่ต้องเผชิญกับวิกฤตที่ร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันและขอให้ช่วยกันลดความขัดแย้งในฐานะทีมประเทศไทยหัวใจเดียวกันค่ะ
พนักการไทยเราก็ตามนี่ต้องเป็นความรับผิดชอบร่วมกันและความสำคัญคือให้ประชาชนให้เข้าใจถึงเหตุถึงผลเพราะบางครั้งเนี่ยการที่เราจะ จะเคลื่อนย้ายจะสูบออกจะไปไหนก็ตามเนี่ยมันมีผลกระทบทั้งสิ้น นะต้องมีเหตุมีผลแล้วก็ก็ต้องไปดูแลความเดือดร้อนของเขาใช่ไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จากประสบการณ์ที่ที่ ผมผ่านมาทั้งหมดในหลายๆปีที่ผ่านมาปัญหามันก็มีอย่างที่สำคัญที่สุดคือพี่น้อง เกษตรกรหนึ่งเดือดร้อนสองพื้นที่เขตเมืองใช่ไหมพื้นที่เศรษฐกิจใช่ไหมโรงพยาบาลสถานที่ราชการที่ต้องคนมาติดต่อปัญหาเรื่องการจราจรปัญหาเรื่องการ อะไรเตรียมพื้นที่อพยพพักพิงแล้วก็ การดูแลบ้านช่องที่เขาจะต้องทิ้งออกมาอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นปัญหาที่เราเจอมาแล้วนะ
ซึ่งวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ยังอ้างถึงกระทรวงแรงงานที่ได้ลงพื้นที่มากำกับดูแลแก้ไขปัญหาด้านแรงงานด้วยจังหวัดระยองเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวซึ่งอาจจะกระทบต่อแรงงานแล้วจะกระทบต่อรายได้ประเทศนับแสนล้านบาทอีกด้วยค่ะและบรรยากาศวันนี้เป็นกันเองค่ะระหว่างพลเอกประยุทธ์ชาวระยองประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่บางคนพยายามเรียกนายกนายกประยุทธ์นะคะแต่ว่าท่านประยุทธ์ก็บอกว่าเป็นรัฐมนตรีค่ะและเมื่อเห็นประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเห็นเช่นนี้ตัวเองก็รู้สึกเจ็บปวดเช่นกันและพลเอกประยุทธ์ยังกล่าวถึงคำวินิจฉัยชี้ขาดปมวาระนายกรัฐมนตรี แปด ปีในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะว่าส่วนตัวไม่มีอะไรกังวลค่ะเพียงแต่กังวลถึงเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนมากกว่าค่ะ ค่ะคุณสาวรักษ์คะวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะยังเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปประชุมที่มูลนิธิป่ารอยต่อประเมินถึงสถานการณ์น้ำในปัจจุบันค่ะขณะเดียวกันวันนี้ก็มีข้อมูลจากสำนักงานโฆษกรัฐบาลนะคะว่าในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ยังมีหลายพื้นที่ที่ฝนตกหนักค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณยานีนะคะ ค่ะนับจากนี้ไปถึงวันที่ สามสิบ กันยายนเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยวาระ แปด ปีนะคะผู้ที่เข้าไปรับฟังหรือเกาะติดสถานการณ์ในพื้นที่ทำการของศาลหรือบริเวณศาลนอกจากศาลจะมีอำนาจออกคำสั่งห้ามหรืองดเข้าพื้นที่แล้วยังออกข้อกำหนดต่างๆได้ด้วยที่สำคัญก็เพื่อทำงานให้มีประสิทธิภาพและความสงบเรียบร้อยนะคะหากผู้ใดฝ่าฝืนกฎหมายศาลมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะคะอันนี้แจ้งเอาไว้เพื่อทราบค่ะหากวันที่ สามสิบ กันยายนใครจะเข้าไปในพื้นที่ศาลนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ